สาธุสาธุสาธุ โอมชรีกะเรชัยนามา ชยากะเรสาชยากะเรสา ชยากะเรสาหริโอมกระปรยนะโมนะมา โอมนะโมพุทธายะโอมนะโมธัมมายะโอมนะโมสังฆายะ โอมนะโมมหาพรหมาปิตามาตา นะโมนะมาโอมกรุปัชญา สิทธิสวาสาธุ ทองหนึ่งหนึ่งทองอิติสุขโต อะระหังพุทโธนะโมพุทธายา ปัทวีคงคา ประภุมาเทวาขมามิหังอิยาปะหังมัคคยานาพจญาณทานปรมี สิทธิปิโยเทวา มนุสานังปิโยพรหมา นะมุตตโมปิโยนาคาสุปรณนานานังปินินสีหัง นะมามิหังสิทธิลาปัง กุรุเทวาชยาสิทธิ ปริมาทิสังทตระโท ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคโคเวโร อุตรังทิสังสิทธิจตุมหาราชา สิทธิจตุโลกบาลา โอมโนประโคเทวา พุทธปริตัง มังรักขันโต สัพพรา สาธุ สักเค กาเมจรุเป คิริสิขราตเต ชันดริเก วิมาเน ทีเประเทจา คาเมอังตรุวนา คาเนเคหาวัตุมิคเต ภุมมาจายันโต เทวาชรทรา วิสมเย ยักขคันธภานาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวัจนัง สาธโวเม สุนันโต ธัมมสวนาการโร อายัมบรันตา ธัมมสวนา การโร อายัมบรันตา ธัมมสวนาการโร อายัมภะทัน ตา สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสาธุพุทธังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังอายุวัฒนังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามินะโมพุทธายะพุทธสังมิสีรสมาธิปัญญาอะรังพุทโธอะรังเมตตาพุทธเมตตามหาเมตตาสาธุปานาธิปาตาเวรมณีสิกขาปะรังสมาธิยามิอธินาทานาเวรมณีสิกขาปะรังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะรังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะรังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌะปมารัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะรังสมาธิยามิสิเลนะสุขติยันติสิเลนะโภคสัมปทา สิเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิรังวิโสหะทะเยหะสาธุอมสีสักการะปูชายาองการพินทุนาทังอุปนังพรหมาสัพปตินามาริกเปสุอาคโตปัญจปตุมังทิสวานะโมพุทธายวันทนังสิโรเมพุทธเทวันจะนะลาเตพรหมเทวตาทะทยังนรยกันเจวะทะเวหเทจะปรเมสุราปาเทวิสนุกันเจวะสัพพะกัมมาประสิทธิเมสัพพะกัมมาประสิทธิเตสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเมสัทธาโสถีภวันตุเตสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชะโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกัมมังชยสิทธิสัพพะสิทธิภวันตุเมสัพพะสิทธิภวันตุเตสิทธินะโมนะมามิหังพุทธังธัมมังสังฆังชยสิทธิณทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงสายสิญจน์ทาทรงสมุทรสาครยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูภัยพานวินาศสันตินะการโรกะกุสันโทสิโรมัชเชโมการโรโคนาคัมมโนนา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 จิเตพุทธการโรกัสสโปพุทโธจัตเวเนเตทาการโรสริสากยมุนีโคตโมยะกันเตยะการโรอริยเมตโยชิวหาทีเตปัญจพุทธานมามิอังสิริลาบังกุรุเทวาชยสิทธิณเปิดฟ้าโมเปิดดินพุทธเปิดสายสิญจน์ทาเปิดสมุทรสาครยะเปิดอากาศเปิดมงคลจักรวาล108 นประการจงปรากฏบังเกิดมีเปิดโชควาสนาเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดพระธรณีศรีสิทธิสิริกุศลมหามังคละมงคลชีวิตสิทธิสิริกุศลมหามังคละมงคลพรบริษัท BPK Printing จำกัดพร้อมด้วยพุทธบริษัทและสาธุชนทั้งหลายทั่ว ดร.ชินทรงอมรสิริและสาธุชนทั้งหลายร่วมอนุโมทนาอธิษฐานบุญศักดิ์สิทธิ์ 19 พฤษภาคม 2566 ยกดวงชะตาบารมีได้น้อมนำวัตถุมังคละมงคลศักดิ์สิทธิ์กราบขอพรทำบุญถวายหลวงปู่ดุยวัดหนองผักนาคจังหวัดสุพรรณบุรีขอเมตตาอธิษฐานจิตวัตถุมังคละมงคล ทั้งยาตราสู่วัดเนินมหาเชษฐ์มงคลพรบารมีหลวงปู่ถวัดเนินมหาเชษฐ์หลวงปู่ปันวัดเนินมหาเชษฐ์นำวัตถุมังคละมงคลขอเมตตาอธิษฐานจิตได้ทำบุญสร้างกุศลถวายในหลวงปู่ปันวัดเนินมหาเชษฐ์ดีแล้วไซได้ทำบุญสร้างกุศลในจังหวัดสุพรรณบุรีสิริวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ยกดวงเศรษฐี วันที่ระลึกถึงเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขอประสาทประสิทธิสิริกุศลมหามังคลมงคลพรแห่งความเจริญความสำเร็จรุ่งเรืองวัฒนาชัยสิริอธิษฐานบุญศักดิ์สิทธิ์บริษัท BPK Printing จำกัดสิทธิญาตราทำบุญสร้างกุศลต่างๆนานาอธิษฐานพร